สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสู้ขู่สุคนนะครับพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ เด็กสกลคนบ้านขมิ้นนี่คือเก่านะครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลยพี่น้องเด้อขณะนี้เวลา ห้าโมงยี่สิบ อากาศประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับพี่น้องครับ หลังจากที่ลุงตู่มาแต่บ้านครับ กะป้าหน่อยก็ว่าให้ผ้ามาเบิ้งน้องลำแพนครับตอนนี้น้องลำแพนก็นอนรับคอกๆอยู่ครับป้าหน่อยก็ ขึ้นไปเลยครับน้องลำแพนกับน้ำเพื่อนทั้งเทิงหมดครับ ถามซ้อว่า บอสไปใส่บอสกำลังไปเบิ้งรถแฮอยู่ไปใส่เบิ้งรถแฮครับพี่น้องครับ ลุงตู่ก็หลังจากที่เบิ้งน้อง ลำแพนแล้วก็ลงมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮา ได้เบิ้งความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าครับพี่น้องตอนนี้ก็ อยู่หน้าบ้าน บอสโจครับนะครับ ตอนนี้กับป้าอำนาจครับ พี่สมัยกำลัง ต่อฟืนต่อไฟ เห็นว่า เขาเศร้ายังไม่ได้กินนี่หากกินเนี่ยพี่น้องนี่โอ้ยลุยการลุยงานคักขนาดป้า สุดยอดอลังการงานสร้างครับอย่างนอน ส้มหมู กับ ทอดหมูเห็นว่า อืมแซ่บๆอยู่ครับมือ อืม ดวงการเมืองงานดูแล ทีมงานของสาวน้อยเพชรแพงครับสุดยอด ไปเบิ้งฉากวิธีกับลุงตู่ก็ยังไม่ได้เฮ็ดนำเขาอยู่เลยครับนี่ ว่าเขาจะทอดไหนปะตามลุงตู่มาจะพาไปเบิ้งครับ ทีมงานมาเยอะยังพี่สมัย
ฮะ
ทีมงานประดับคอนวอยมาเยอะยัง
โอ้ต้องถามหัวหน้าครับ ผมไม่ทราบครับผมเป็นฝ่ายพ่อบ้านครับ
นะปะ
ผมตอบไม่ได้ครับ
ฮะ
มาเราสองคนครึ่ง
เอา คือว่าจะวันที่ยี่สิบห้าเราจะย้ายกันเวทีไปวันไหนปะเนี่ย
วันที่ยี่สิบสี่ครึ่ง
ยี่สิบสี่ครึ่งโอ้เป็นแมนจะบ่บ่า มันเป็นแต่แล้วท่านจะบ่พี่น้อง
คนก็มีอยู่สองคนครึ่ง
โอ้ เป็นแต่งานเข่าแต่เนาะบาดนี้ <laughs> เพื่ออาจบางที่อาจเพื่ออาจจะว่าหยอกว่าหัวปลาอำนาจครับพี่น้อง กะยังว่าเป็นทางการลูกดูกันยังบ่ฮู้จักเพราะว่าบ่ค่อยได้มานี่ปานใดนะพี่น้องเนี่ยครับไปหันไปนี่ ต้องถามผู้บริหาร อันว่า เสียจังไหนจังไหนนี่ ตอนต่อไปครับ สรุปแล้ว ง่าย
แล้ว ครับ
<laughs>
ฮะได้
เมื่อไหร่
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้อีกโอ้เมื่อนี้ก็ยี่สิบเอ็ดแล้วพี่น้องอีกสองสามมื้อสี่มื้อ เอาจังว่ากันพี่น้องครับมาตามลุงตู่มาเบิ่งทางในเลยพี่น้องเด้อ
สองวันหนึ่ง
โปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ห้าโมงเกือบครึ่งแล้วพี่น้อง อากาศก็เริ่มค่ำลงแล้วครับ หลังจากที่บ่ได้ถ่ายคลิปมาโดน คำเว้าคำจากก็อยากตะกุกตะกักนะครับพี่น้องจะน้อยครับ <laughs> ว่าลื่นไหล ไปมาหลายหม่องครับพี่น้อง ญาติพี่น้องไปซอยหม่องนั้นซอยหม่องนี้แน่ลุงตู่น่ะนกสองหัวสามหัวสี่หัวนะครับว่าโอ้จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องกันเนาะพี่น้องเนาะอืมเอาว่าแล้วแต่สิว่ากันเนาะเอาที่สบายใจครับถ้าพี่น้องเว้าไปแล้วพี่น้องสบายใจครับเพราะว่าบ่เป็นหยังครับพี่น้องเว้าไปโลดครับ อันนี้ก็ทีมงานกล้องครับอันนี้ครับ เพิ่นมาดูแลกล้องหลังจากที่ว่ากล้องมันอ่าภาพมันบ่ค่อยชัดหรือจังไดครับนำทีมงานโดยพี่พี่แสบเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลุงตู่สวัสดีครับ
ไปไหนมานะครับตั้งหลายเดือนหลายปีหลายเดือนเนี่ย
โอ้ไปทำงานวะงานเขาตลอด
งานเข้าตลอดเลย โอ้สุดยอดสุดยอด
ครับครับ
ดีใจกับผู้มีการมีงานทำครับ <laughs>
วันนี้บอสเขาเรียกมาด่วนก่อนยี่ห้า
ครับผม
มาย้ายกล้องเฉยๆ
ย้ายกล้อง
ใช่ครับ
อืม
ย้ายกล้องไปเพิ่ม
นึกว่ากล้องเสีย
ไม่เสียครับไม่เสีย
อืมมา
พอดีมันหลังคาไง หลังคาโดมอะครับ
อืมโอ้มันบังใช่ไหม
ทำหลังคาโดมมันบังมันส่องสังกะสีไง
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
ต้องย้ายลงมาเดี๋ยวดูว่าบอสจะขยับไปตรงไหน
อ่าขอบคุณ
ไอ้นี่กับหลังคาโดนหลังคา
ขอบคุณพี่แสบขอบคุณพี่แสบครับ
ครับครับ
ทีมงาน service กล้องครับพี่น้องเนี่ย
ก็รอก็รอรอบอสมาจากนู่นแหละชัยภูมิ
ผู้ใดสนใจกล้องวงจรปิดนี่ท่านสมัยได้พี่น้องครับนี่สนใจติดต่อพี่แสบได้นะครับกล้องวงจรปิดระบบความปลอดภัยแอนซ่อมบำรุงปรับปรุงแก้ไข ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า หก หก เก้า สาม ครับพี่น้อง ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ สอง สาม หก หนึ่ง สองนะพี่น้องเด้อสนใจติดต่อได้ราคาเป็นกันเองครับสุดยอดสุดยอด
ไกลไกลไปหมดครับ
ครับผม service ทั่วราชอาณาจักร
ครับ
ขอให้ติดต่อมีการมีงานมา
ครับ ขอแค่มา ขอแค่นั่นมา
ติดต่อมานะครับเนาะ
ครับ
หาผู้ใดสนใจติดต่อได้เลยพี่น้องเด้อเป็นกันเองครับพี่มันใจดีครับสุดยอดตอนนี้ก็โอ้รถก็เริ่มทยอยเข้ามาจอดหลายแล้วครับพี่น้องตอนนี้ครับป้าปีนี้ดอกมะม่วงคือออกหลายนะครับนี่ครับอลังการงานสร้างที่ดอกมะม่วงครับพี่น้อง <laughs> คนโสดเนี่ยตอนนี้ก็คือเลยคนโสดเนาะแล้วแต่สิไปนะพี่น้องเนาะผู้ใดก็จะฟ้าเอาผัวเอาเมียไว้เลยพี่น้องเด้ออยู่โสดตรงนี้สบายครับ <laughs> อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยากไปไสก็ไปได้ทุกสถานการณ์โอ้โก้งพิธีก็เริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องขึ้นอยู่แต่ขึ้นจังพันเหมือนครับพี่น้องขึ้นเป็นบางส่วนบางเครื่องบางตอนครับอาจารย์นักดนตรีก็ขึ้นไปโอ้ยลูกอังน้ำนี่เด้ลูกอังน้ำมันเวทีเด้ครับวันที่ยี่สิบแล้วยังบ่ทันนั่นที่เบสแล้วยังบ่ทันเคลื่อนที่อยู่เลยปกติแล้วต้องออกไปง่ายไปแล้วนี่ครับนี่ผู้ไปเตรียมการนี่ผู้ครับเนี่ยเอาแล้วแต่ผู้บริหารเพิ่นสิพาเฮ็ดครับอืม โอ้ อาจารย์สอนลำเพิ่นครับนี่ครับ
ให้มาเข้าดอกกอมใจ ให้มา มาเข้าดอกกอมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับประยุทธ์
เราคิดแนวใดขอให้ได้ขันสมดังน้อใจไหม
กำลังสอนแผนกลำเพิ่นครับครับ โอ้ ร้านก๋วยเตี๋ยวกำลังมาครับสวัสดีครับเหมือนเดิมครับ เอาวันนี้ก็มาค่ำนะวันนี้
เขาบอกให้มาสิบแปดนาฬิกา
โอ้ <laughs> เออวันนี้มาสองคน สามสุดยอดครับก๋วยเตี๋ยวหมูร้านเดิม ร้านการงานสร้าง ปกตินะลุงตู่เขามาแต่เทือนสิเหลืออยู่ประมาณ เกือบเมดตลอดวันนี้ฮักก็เริ่มครับวันนี้โอ้ จะได้กินของแซ่บอยู่นะครับพี่น้องผู้ใดอยากมาได้พี่น้องเด้อครับจวดจ้าดคือเก่าครับ โด ทีมงานประดับหาก็เห็นผู้หนึงนี่มาแล้วเขามาแล้วนี่
ดีปะ
โอ้ คือมาผู้เดียวสังวัดนี่นะ
ฮะ
อ้าวสวัสดีครับโอ้นึกว่ามา
มาผู้เดียวนี่
สำเร็จแล้วบ่สำเร็จแล้วบ่ สำเร็จแล้วยังสำเร็จแล้วยัง
อันนี้โอ้
ผู้ปฏิบัติธรรมวะ
ยบ่บ่บ่กิเลสหลายโพดยังก็เลยบ่สำเร็จกิเลสยังหลายยังหนาอยู่
เอาอันนี้ประดับขึ้นมาขึ้นเมิดเป็นยังค่ายัง
บ่เช็คนี่เช็คความเรียบร้อยนี่เรียบร้อย
ข้าน
โอ
แล้วหั่น
ข้าน้
เอา
เอาง่ายๆเลยข้าน
เอาจะวางสั้นจะออกคลิปเลยเขาเขาจะมาให้แต่ว่าดีนี่
โอ้ข้าน โอ้ขอกระตอบดีๆขอเขาข้าน
เช็คเช็คเช็คเรียบร้อยแล้วหมองไหนเสียหายก็ปรับปรุง
เออ อืม
สอบหมวกกันแล้ว
เรียบร้อยแล้วยังแต่สิเอาคืน
เออก็ว่ากันสั้นก็ว่าดีก็ได้ดอกอืม
สอบหมวกกันแล้ว
เฮ็ดคลิปตัวดิเฮ็ดคลิปตัวดิคันว่าพอใจเบ้าก็อย่าไปเบ้านะ
เออสิได้ตัดต่อได้บ่ติ
เออ เอาทีมงานประดับเฮามีแต่คนแล้วนี่ มามีแต่เจ้าผู้เดียวบ่
โอ้ยแต่เห็นเห็นอยู่นี่สามนะสี่กับปานตัว
ผู้ใด อันเมฆกันบ่
เมฆกับผู้ใดผู้หนึ่งอ้วนๆจะว่าจะเขาสิอยู่ประดับผู้สิอยู่จอซะแล้วอีกผู้หนึ่งหั่น
เฮ้ยอย่าไปไล่อย่าไปไล่ อย่าไปไล่อย่าไปไล่พูดอันนั้น
ฮะ
ผู้ใหญ่ๆนั่นแหม
ผู้ใด บ่เจ๊เจ๊ก่อนเด้
ชื่อว่าไงก็ไป เจ๊ก่อนมาอยู่
บ่
ยี่สิบสี่พุ่นล่ะเราจังสิมายี่สิบสี่ยี่สิบห้า
บัดนี้บัดนี้ย้ายย้ายวิธีมื้อไหนบัดนี้
อยากแล้วผมก็บ่อยากแล้วบ่ได้ถามไผเด้
ยังยังยังบ่ เอาทีมงานนั่นคอนวอยมาแล้วบ่ทีมงานคอนวอยอะ
ได้ยี่สิบสาม
ทีมงานจอได้เป็นไง
โอ้ย
จอมีผู้เดียว
จอมาตรฐานจอ
มีผู้เดียว
ผู้เดียวมาตรฐาน
เดี๋ยวว่าเนี่ยอันพระเจ้าหนุ่ยสิย้ายย้ายว่านี่
บ่ย้ายบ่ย้าย ปักหมุดแล้วปักหมุดประดับแล้ว
เออฟักหมดแล้วโอ้จะ
เห็นบ่พิมพ์จอมาตรฐานเดี๋ยวฮอตมือเดี๋ยวมา
เออ ย้ายย้ายวันที่ยี่สิบสามมาที
น่าจะเป็นยี่สิบสาม
แม่นอยู่บ่
โอ้ย
เพราะว่าเพราะว่ารถตู้บางทีได้ยินข่าวว่ารถตู้มามาที่ยี่สิบสาม
รถตู้หยัง
ตู้ลำโพง
กองวงคอนวอยเป็นจังไดเนาะกองวงคอนวอยนี่คือบ่มีไผมาสักคน
จังว่า สิบ่ได้อั่นดูมอหาซะบ่เป็นจังได้
โอ ยเอาเอาโปรดติดตามต่อไปเขาเขาส่วนนี้เขาอยากเซอร์เซอร์ไพรส์เลย
คือบ่คึกคักปานใดเอา
เห็นบ่เห็นเจ๊ก่อนมารวมรวมพลอยู่
ส่วนมากเซอร์ไพรส์ บ่เออเออคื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 อ
มือเจ๊ก่อนมามือ
ร่วมพ้นหยังโทรหาผู้นั้นผู้นี้บ่เซาอีกเที่ย
เป็นจังไดอันคู่ต้องคู่ต้องสบายดีบ่นะ
สำบายดีจ้า
เหตุการณ์ในงานหนังอย่างพุ่นน่ะ
โอ้ย บอกเพื่อนนั่นเลย
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู
เอาขึ้นได้ข่าวว่าสิมาเป็นแม่บ้านให้ซ้อบ่บัดนี้
เอาคือข้าวไปไว้แท้
เอาโอ้ ยจัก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 บ้านกองด้อกบ้าน
โอ
ว่าท่านได้เห็นเพิ่นอยู่
กองบ้านกอง
บ่ก่อนจะได้ซ้อว่าอยู่ว่าถามหาคู่ต้องคู่ต้องสิมาอยู่แต่แม่บ้านแต่แม่บ้านจะออกไปแล้ว
ยังสั่นดี
เอาแสดงว่าแม่บ้านสามคนจะออกเบิดเลยหมอฮะ เสียงใครวะ
แม่น้อยสวัสดีครับ
ว้าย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 มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา ลำเพลินดีใจครับ เห็นน้องลำแพนเพิ่นโอ้ยขึ้นไปหาเพิ่นเนี่ย หวงซะเลยครับมาเอาให้ป้าหน่อยกับลุงตู่ไปเลี้ยงโอ้ยโวยวายครับให้คักขนาดครับเนี่ยเพิ่นแพงน้องเพิ่นขนาดได้เลย
เป็นจังไดป๋าถึงจุดสุดยอดไป
หึ โอ้ย
แบบใด
ยั่งยั่งคือเก่าอยู่มันมันมีเวลาปฏิบัติซื่อๆมันมีเวลา
เตี้ย พูดถึงว่าเวลานี่ผมมีอยู่ดอกแต่ว่ามันกี่เหรียญยังหลาย
มันยังต่อเนื่องมัน
คันกี่เหรียญหลายแสดงว่าบ่บ่รู้มันบ่
บ่มันต่อเนื่องนะ
เตี้ย
มันบ่แม่นจังซั่นเดี๋ยวจะปรึกษากัน
เอาดีเอาโอเคโอเคสัน
ข้างหลังจะเว้าใหม่ แล้วตามมาครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิบ่รอบนะครับเวลามันสิเบิดก่อนครับ <laughs> เอาค่อยเปลี่ยนค่อยไปครับ จวดจาดฟาดบึ้ม คำเว้าคำจาบ่อยากหลายปานใดพี่น้องครับหลังจากที่ว่าโอ้ยบ่ได้ทายมาโดนครับ เป็นกุตะกัก คนของประชาชนครับลุงตู่ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหมดนั่นแหละครับ บ่ได้ให้บ่ได้เครียดบ่ได้ซีเรียสอิหยังนะครับ แล้วแต่ไผสิด่าสิเว้าแล้วว่าเว้าไปอันไหนมันพอใจสบายใจพ่อแม่พี่น้องเชิญตามสบายครับ <laughs> มาตามมาตามมาตามมา โอ้ โล่งโค้งโล่งครัว ห้วย แม่นหยังมันขึ้นไหลจังซี่แม่น มันแม่นผีหลอกหรือวะนี่พี่น้องนี่ เออ มันแม่นบ่นี่น้ำบ่ไหลเพิ่นอันนี้คือไหลปะ ว้าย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 มันแม่นบ่ล่ะนี่ อย่าว่าเถาะอย่าว่าเถาะ น้ำนิ่งๆอันนี้มันคือไหลได้จังไดนี่คือไหลแห้งจังนี่ ว้าย มันบ่แม่นนะนี่พี่น้องนี่ <laughs> โอ้ น้ำบ่ไหลเพิ่นอันนี้คือไหลวะ อย่าว่าเถาะ ตามมาครับ <laughs>
กินเขาครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับครับ
เดี๋ยวครับยัง
อ้อมผักใกล้ๆครับ
เออ ผู้ใดล่ะบัดนี้คือบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเนาะบัดนี้ไปไสมาเนาะแต่ไสเนาะนี่เนาะ
โอ้หางงงแงนั่นมุ้ยแล้วครับพี่ตู่ครับมาแต่เจ้าเลยนะ กินข้าวครับกินข้าว
สวัสดีครับอาจารย์หวา
ครับครับครับสวัสดีครับมากินข้าวลุงโจ้ข้าว
น ครับผมเซิร์แซ่บสวัสดีครับอาจารย์อาจารย์
กินข้าวเหมือนกัน
เซิร์แซ่บเซิร์แซ่บโอ้ยังใหม่ๆฮ้อนจะได้เป็นแต่แซ่บนี่
ห้อนห้อน
ออมไก่ใส่ผัก
อ้อมไก่ใส่ผักกาดขจรกระเทียม
โอ้สุดยอดความแซ่บเลยผักอันนี้
ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้เดี๋ยวถ่ายคลิปมาซัดสักคำสองคำครับพี่น้อง โอ้ยอากาศก็บ่หนาวพี่น้องเริ่มเศร้าหนาวแล้วครับพี่น้อง อากาศก็เริ่มธรรมดาธรรมดาแล้ว อาบน้ำอาบน้ำก็เริ่มสบายแล้ว แต่ว่าดึกๆมากเนี่ยอาจสิหนาว มันเป็นน้ำลมมาพัดซื่อหรอครับลมพัดเนี่ยมันสิหนาวอยู่หรอครับพี่น้อง เอา เอา แม่บ้านครับพี่น้องโอ้ เดี๋ยวสิ้นเดือนก็ออกแล้วว่าสันแม่บ้านครับ ไปซ้อมเต้นซ้อม อันแดนเซอร์แล้วอาจารย์สิบท่านเขาครับ อันทั้งที่ครับ พระเอกนางเอกตลก พ่อพญาครับสวัสดีครับพระเอกสุขุมสุขนนะครับเด้อ
ช่องลุงตู่ด้วยนะครับ
ครับผม
คือบ่เห็นหน้าเห็น
ฮะ
จักเทีย
โอ้คนของประชาชนนะไปลงพื้นที่หลาย
อืม
เดี๋ยวเขาก็ให้ไปลงหมองนั่นเดี๋ยวเขาให้ไปลงหมองนี่
โอ้
ว่ากระแสแห้งได้ลุงตู่ตัวนี้ <laughs> โจมตีโจมตี
โจมตีลุงตู่ ชั่วดิ
เออเอาโอเค
ครับ
ขอบคุณหลายครับ ทางพี่ก็สิเป็นพ่อพญาก็ยังให้อยู่จีนได้เจิ้นทางพี่ก็สิเป็นพ่อแหลมอันนี้ดาราตลกช่องใหญ่ท้ายด่วนไม่ได้ครับเดี๋ยวเขาสิให้ครับนี่เอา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  อันนั้นมาขายอย่างน้อยบาทนี่ไปแล้ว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  <laughs> มาสัมภาษณ์ซะก่อน <laughs> นะตามมาพี่น้อง เอามันอ้อมมันอ้อมซะก่อนครับ โดดจากมาเธอหนึ่ง
แล้วทำไมไม่เป้าน้องอ่ะ
อืม โอ้จัดเปียกดีครับ
สวัสดีครับ
เอามาครับพี่น้อง เอา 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 เอาเอามาแล้ว มาแล้ว สวัสดีครับป้าน้อย
ค่ะลุงตู่มาแล้วลุงตู่มาแล้ว ลุงตู่มาแล้วลุงตู่มาแล้ว
เดี๋ยวครับอาจารย์ร้อยสวัสดีครับอาจารย์ร้อย
ครับ
เฮ็ดจังกินเนาะอาจารย์ร้อย
ซื้อผักไปวอมซีปูครับ
อืม โอ้เบิ่งตะไก่นึกว่าน้องกันยังก่อนที่ว่าน้องหญิงนะครับโอ้ นึกว่าน้องหญิงเบิ่งตะไก่น้องชมพู่ใช่ไหมเนี่ยโอ้คืองามเก่าเลย สวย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  อันนี้ นางเอกอะไรนะ
สวัสดีค่ะน้องจิน
น้องน้องจิ้นโอ้ยลืมไปเขามาดูจำชื่อก็ไม่ได้ อันนี้เดี๋ยว
แคนดี้
น้องแคนดี้โอ้สาวสวยน้องแคนดี้ น้องตองอูนะครับฝากพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องมาสวัสดีก่อนนะครับเด้อเบื้องแรกเมื่อแรกก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีครับโอ้ตะกูตะกักนะจะน้อยไม่ได้เบ้าโดนครับพี่น้องครับ